สำหรับชุดไทยชุดแรกนะคะเป็นชุดไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะเป็นชุดไทยสำหรับหญิงสูงศักดิ์ในราชสำนักมีการนุ่งจีบหน้านางห่มสบายกรองทับสบายอัดกลีบค่ะ สำหรับชุดที่สองนะคะ ยังเป็นคงเป็นชุดไทยห่มสบายในแบบนางใน ราชสำนักค่ะ
สวยงามมากนะครับ สองชุดในรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับต่อไปก็ยังคงอยู่ในรัตนโกสินทร์ตอนต้นเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ในชุดที่สามนี้นะคะยังคงเป็นชุดไทยใน สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ
สบายอัดกลีบเช่นเดียวกันนะครับด้านในก็จะเป็นเสื้อผ้าไหม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองนะครับในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับค่อยๆเปลี่ยนแปลงศิลปวัฒนธรรมของเรา เรื่อยมานะฮะ สามชุดผ่านไปครับสำหรับชุดไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ จึงมีความร่วมสมัยสวยงามแบบนี้เป็นพัฒนาการอีกขั้นหนึ่งนะครับ ชุดเสื้อท่อนบนจะเป็นแบบฝรั่งแล้วก็จะตัดเย็บด้วยลูกไม้นะครับแขนทรงหมูแฮม ท่อนล่างก็ยังเป็นผ้าไทยนุ่งโจงกระเบนผสมผสานกันอย่างลงตัวนะครับเหมือนกับคุณนุ้ยเลยนะฮะ
อยู่มากนะคะเพราะเช่นเดียวกัน
สมัยตอนกลางนี่เขาเรียกว่าเป็นยุคผสมผสานมีทั้งแบบไทยแล้วก็แบบไทยประยุกต์นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือเราจะได้เห็นเลยนะคะว่ายังไง การแสดงความเป็นไทยของเราก็ยังจะอยู่นะคะแม้ว่าเราจะมีการรับวัฒนธรรมตะวันตกมาก็ตามเพื่อแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยก็เป็นอารยประเทศหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ ครับ
นะคะ
ในยุคตอนกลางก็คือรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าพระจุลจอมเกล้านะครับคาบเกี่ยวกันนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะไป
อันนี้ก็จะเป็นในช่วงปลายๆของยุคกลางแล้วนะคะก็จะมีความเป็นฝรั่งมากขึ้นจะเห็นว่าจากนุ่งโจงนะคะนุ่งจีบหน้านางเราก็จะมาเป็นกระโปรงกันแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ก็ยุคนี้เนี่ยจะใกล้ๆกับยุคแกสบี้ของฝรั่งนะถ้าฝรั่งเขาจะเรียกว่ายุคแกสบี้นี่จะเป็นยุคนี้นะคะ
อืม เราก็ต้องมีหมวกด้วยนะเป็นเอก่ลักษณ์ของยุคนี้
ใช ค่ะ
นะครับ มันจะได้เห็นถึงวัฒนธรรมที่ค่อยๆมีวิวัฒนาการเรื่อยมานะครับหลังจากที่มีการผสมผสานวัฒนธรรมของทางตะวันออกกับตะวันตกร่วมกันนะครับต่อมาครับเป็นสมัยปัจจุบัน
ค่ะ มานะคะชุดนี้ค่ะเป็นชุดไทยบรมพิมานนะคะเป็นชุดไทยพระราชนิยมนะคะในสมัยรัชกาลที่เก้าค่ะชุดนี้เราก็จะได้เห็นนะคะว่าในพระราชพิธีต่างๆนะคะก็จะถือว่าคนไทยหญิงไทยก็จะนิยมสวมใส่ชุดนี้กันนะคะ
ณปัจจุบันนะครับงานพระราชพิธีต่างๆนะครับ ท่านข้าราชการข้าราชบริพารแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีเองก็ยังสวมใส่ชุดแบบนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วในชุดไทยนะคะในสมัยช่วงรัตนโกสินทร์ในยุคนี้เนี่ยนะคะเราก็จะได้เห็นพระอัจฉริยภาพนะคะของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถด้วยและพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านด้วยนะคะที่มีการกำหนดชุดไทยซึ่งกำหนดเป็นชุดประจำชาติของเรานะคะให้มีลักษณะตรงนะคะตามแบบนี้นะคะ
ถัดไปครับ
และคุณนุ่นวรนุชค่ะ ขึ้นมาไฮไลท์ของเราสองท่านนี้เลยนะคะสำหรับชุดของคุณคิมเบอร์รี่นะคะเป็นชุดไทยจักรีสีชมพูค่ะแต่เย็บอย่างประณีตร่วมสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะโดยใช้ผ้าชีฟองอัดพีชนะคะได้ให้รายละเอียดความสวยงามค่ะสำหรับในชุดของคุณนุ่นนะคะเป็นชุดไทยจักรพรรดิค่ะประยุกต์จากชุดไทยในตอนต้นนะคะแต่เป็นการตัดเย็บอย่างประณีตแทนการนุ่งด้วยผ้ามือค่ะ
อืม นี่ครับเลยออกมาสวยสดงดงามแบบนี้แล้วก็นางแบบกิตติมศักดิ์ของเราก็เลยทำให้ชุดยิ่งดูโดดเด่นเข้าไปใหญ่เลยนะครับ
สวยมากเลยค่ะ พี่เห็นพี่นุ่นใส่แบบนี้อยากจะใส่บ้างนะคะ
มันเหมือนใน ละครเลยนะอ๋อ
ค่ะ เห็นน้องคิมใส่อย่างนี้เนี่ย ก็สวยเหมือนกันนะคะเวลาเราไปออกงานเนี่ยเราก็น่าจะมีการส่งเสริมนะคะให้ใส่ชุดไทยจักรีนะคะ
ฮะ
ชุดไทยบรมพิมานแบบนี้นะคะหรือว่าชุดไทยร่วมสมัยแบบนี้นะคะ
อืม
เพราะว่าดูสิคะวิจิตรบรรจงมากๆเลยทีเดียวค่ะ ผ้านุ่งนะคะแล้วก็รายละเอียดนะคะทุกๆส่วนของแต่ละชุดเนี่ยมีรายละเอียดที่สวยสดงดงามจริงๆค่ะทำให้ไม่ว่าจะเป็นหญิงไทยคนใดที่ได้สวมใส่นะคะก็ดูจะสวยงามเป็นพิเศษค่ะ
ครับ ผมเลยรู้สึกโดดเด่นบนเวทีนี้เลยนะครับเพราะว่าเป็นชายคนเดียว
อ๋อค่ะแต่ว่าตอนนี้นุ้ยก็จะไม่เปิดโอกาสให้พี่บ๊อบนะคะเป็นชายคนเดียวอีกต่อไป
เรียนเชิญท่านประธานนะครับขึ้นถ่ายภาพพร้อมกันนะครับกับชุดไทยสมัยต่างๆของรัตนโกสินทร์ของเรา